จากที่เป็นผู้หญิงไซส์ L นะคะ เป็นผู้หญิงไซส์ XS แล้วค่ะ ตอนนี้เอวอยู่ที่ 24 ค่ะ ไม่เคยคิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะเป็นคนที่เอว 24 สวัสดีค่ะ เจสซี่วัตนะคะ วันนี้เจสซี่ก็มา follow up นะคะ 1 เดือนกับการดูดไขมันไปนะคะ ในช่วงของหน้าท้องแก้ sexy line แล้วก็แขนแล้วก็สะโพกค่ะ ที่ได้ฉายาว่าคุณหมอมิ้นดูดเก่งค่ะ คุณหมอมิ้นนะคะ จริงๆแล้วว่าเป็นคนที่ไม่กักเรื่องของการดูดไขมันเลย จริงๆอยากให้ไปติดตามเพจของเลอลักษณ์มากนะคะ ยังคงพูดคำเดิมค่ะว่าคุณหมอนี่ไม่งกในการดูดมากๆ เพราะว่าคุณหมอเอาออกแบบเกลี้ยงเลยค่ะ ตรงไหนที่เรากังวลนะคะ คุณหมอก็เอาออกให้หมดเลยค่ะ ตัวเล็กลงอย่างชัดเจนจนแบบเพื่อนๆ หรือคนรอบข้างยังต้องทักเลยค่ะว่าตัวเล็กลงมากค่ะ ใส่ชุดไหนอ่ะก็คือมั่นใจเลยแล้วจะบอกว่าชุดที่เจ๊ไปออกงานนะ ก็คือจะเป็น feel เกาะอกเนาะแล้วก็โชว์แขนค่ะ แล้วก็จะเป็นรัดรูปไม่กังวลเลยค่ะ คือใส่แล้วแบบสวยเป๊ะมากๆค่ะ อันนี้มันจะ 18 บวกไหม <laughs> เชอเขาจะบอกว่าหนูเป็นคนที่สะโพกเนี่ยผายมันค่อนข้างจะหนาแล้วก็กว้างใช่ไหมคะ มันเลยทำให้เวลาใส่ชุดอะไรจะทำให้ดูเป็นคนที่ตัวตันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยพอหลังจากที่ดูดออกหมดแล้วเนี่ยดูเป็นคนที่หุ่นแบบหุ่นสวย คือหุ่นดูดีขึ้นมากๆ แต่จะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันดูสวยแล้วก็มันดูสมส่วนกับร่างกายมากๆค่ะ ก่อนดูดนะคะ คือพี่พยาบาลวัดให้เนี่ยเอวอยู่ที่ 29 ค่ะ แล้ววันนี้วัดไปนะคะ ตอนนี้เอวอยู่ที่ 24 ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ช็อกมากๆ ไม่เคยคิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะเป็นคนที่เอว 24 ได้เลยค่ะ จากที่เป็นผู้หญิงไซส์ L นะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นผู้หญิงไซส์ XS แล้วค่ะ เรื่องความสวยนะคะ ไว้ใจโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ